สวัสดีครับ มาชมทีมงาน รถเกี่ยวข้าวป๋าหน่วยไทยเจริญการช่างกันต่อครับ งานวัดคูสลอดอำเภอเสนาพระนครศรีอยุธยาครับ ทีมงานกำลังจัดความเรียบร้อยครับ นี่ทีมช่างครับ นู้น เตียน็อตครับ น็อตเจริญการช่าง มีช่างเบิร์ดครับ ปาก3 เมตรครับรีวิวไปแล้วครับ เอามาโชว์งานนะฮะ มาโชว์คู่กับอู่ใหญ่ครับอู่ใหญ่ไทยเจริญการช่างป่าเข่งครับ ป่าเข่งเป็นพี่ชายป่าหน่วยเป็นน้องชายนะฮะคุณผู้ชมที่ยังไม่รู้ครับ นี่ครับลูกชายป่าหน่วยครับ
วิ่งมันมีคนใหญ่
ลูกชายรูปหล่อครับ เราขี้อายฮะคุณผู้ชม เรานำ20ครับ เดิน200โซ่48ข้อครับ
ไม่ได้แล้วมึงดึงไปหลังเยอะไป
ปั๊ม23
ไม่ได้
เจน็อต ปั๊ม
ตึงไม่คนละข้าง
23อะไรนะ
บัวล่า
ซาวเออร์นะฮะนี่ครับ ยี่ห้อปั๊มเราต้องให้เสี่ยน็อตบอกซาวเออร์ครับ23ซาวเออร์ครับ เพราะว่าเหมือน ไดกิน23ครับเหมือนกัน ซาวเออร์ครับ ช่วยจำด้วยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับให้เป็นสังเกตหน้าแปลนตัวนี้นะครับตำแหน่งน็อตจะไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวไปสังเกตนะฮะ คุณผู้ชมที่ยังไม่รู้นะครับน็อต3ตัวนี้นะครับ นี่สายพานจระเข้ลูกโลกอีกแล้ว ป๋าหน่วยใช้แต่จระเข้ลูกโลกครับ ยี่ห้ออื่นไม่เอาครับ
เอาไม่ขายอย่างเดียวดิ
จะให้ฟรีเอาครับ แต่ถ้าให้ซื้อจระเข้ลูกโลกป๋าหน่วยบอก
300
ระบบลมนิวแมติกครับ ตัวชุดปั่นปากนะฮะ
เงินอ่ะ เจ้าที่ไหนมานะ ไม่เอาอะอะไรไม่เอา
รีวิวให้คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ
ก็ไม่ได้เปิดเลยเปิดอย่างคนนะไม่เอา
ถ้าใครรับชมแล้วถ้าไม่อยากชมเลื่อนผ่านครับถ้าอยากชมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับป๋าหน่วยจัดให้นะครับ นี่ฮะ
เครื่องเรือ
ไหนครับเครื่องเรือ <laughs>
เดี๋ยวไปซื้อสายยางกับน้องโม
เทอร์โบคู่นะครับคุณผู้ชม ส่งคันนี้เขาส่งกำแพงเพชรครับ
นี่ไง
เครื่องย
ข้างหลังเราก็จำได้แล้ว
นต์
ฮะ
เจไฟครับเครื่องยนต์เจไฟนะฮะ นี่ช่างประกอบของปากเข่งนะฮะ นี่ฮะ ช่างใหญ่ประกอบ จบที่เขานะครับ ส่งด้วยนะฮะ มอเตอร์คายาบ้าครับ คุณผู้ชมบางคนยังไม่ได้รับชมนะฮะ โดยใช้เทอร์โบโฮเซตนะฮะ พี่กับน้องมาด้วยกันครับ มี FC ถามอยู่บ่อยๆครั้งนะครับว่าป๋าหน่วยกับป๋าเข่งเป็นอะไรกันนะฮะเป็นพี่น้องครับป๋าเข่งเป็นพี่ชายป๋าหน่วยเป็นน้องชายนะฮะ อู่ไทยเจริญการช่างมี2อู่ครับ ป๋าหน่วยกับป๋าเข่งครับ เข้าเปิดข้าว180องศานะครับ คันนี้เป็น รถเกี่ยวข้าวโพดครับ อันนี้เป็นปาก5ช่องนะครับ
รถเรายังไม่มา
ข้าวโพดเข้า5ช่องครับ นี่ครับพลขับคนนี้ครับส่งทั่วประเทศแล้วครับ
พูดมันเข้ายังไง
ไปทุกจังหวัดแล้วฮะ
นะ ข้าวโพดนั่นแหละครับข้าวโพดมันจะเข้าไปในร่องนี้ พอรถข้าวโพดเข้าไปปุ๊บหัวบิดมันจะดึง
นี่
ถ้าเราเอาคันนี้เปลี่ยนปากคันนั้นเกี่ยวข้าวก็ได้
ได้ครับ ได้ครับ แล้วก็ทำถอดปากมา แล้วก็ไปแต่ง
เวลาเราเปลี่ยน
แล้วเปลี่ยนก็ถอดปากเนี่ย ใช่แล้ว
อ๋อเรา ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถอดเฉพาะตัวนี้แล้วก็ไปใส่ปากเกี่ยวข้าว
อ๋อยกปากคนนั้นมาใส่พวกเกี่ยวข้าวได้เลย
นี่เขากำลังสอบถามกันว่า
แล้วก็
ปากนี้
แล้วชุดนี้
เปลี่ยนได้ครับ
ก็คือ
เอาไว้เกี่ยวข้าวได้ด้วยครับ
แค่นั้นเอง ชุดนี้ยกออกไปเลยทั้งเบ้า
ยกออกไปเลย
ได้แล้วก็เอาปากทั้งเบ้าใส่
ไอเราก็นึกว่าเกี่ยวข้าว
ครับ
ก็ได้แต่ข้าวข้าวโพดก็ได้แต่ข้าวโพด
อ๋อไม่ใช่ครับมันนิดเดียวเองครับระบบทำงานตัวนี้
เดิน 200ครับ
แสดงว่าคันหนึ่งถ้าเอาไปสองปากก็ได้สองอย่างเลย
ช้าเอาอย่างนั้น เกี่ยวข้าวด้วยเกี่ยวข้าวโพดด้วย
คือเกี่ยวข้าวด้วยเกี่ยวข้าวโพดด้วย
ใช่ครับตัวนี้
เกี่ยวหญ้าก็ได้
แล้วแต่ เกี่ยวถั่วก็ไปทำอุปกรณ์เพิ่ม เกี่ยวได้หมดนะครับ
เนี่ยฮะเป็นตัวเปลี่ยนปากนะครับ
ตอนนี้ราคาผมไม่มั่นใจ เพราะว่ามัน rate มันขึ้นแต่ก่อน ตอนนี้แต่ก่อนอยู่ประมาณ380,000โดยประมาณ
โดยประมาณ ปากนั้นก็อยู่ประมาณ300,000เหมือนกัน 300,000กว่า
ก็อยู่ประมาณ
เกือบ400,000
ไม่ถึง300,000หรอก
ปากนู้นไม่
นี่เขาเรียก5แถวนะฮะคุณผู้ชม ปาก5แถวครับเป็นช่องนะฮะ1 2 3 4 5ครับ
ฮะ ท่อส่ง มันอยู่ไหนกันวะ อ๋อนี่คันใหม่มันอยู่กับคันเก่าแล้วไอ้คันที่ไปส่งลูก
นี่ฮะอูพี่กับอูน้องครับ เดี๋ยวน่าจะมาอีกคันนึงฮะอีกคันหรือ2คันนะครับ รถเกี่ยวข้าวโพดป่าหน่วยก็ทำนะครับ คิวก็เข้ามา ทุกปีนะครับของป่าหน่วย แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะต่อทันหรือไม่ทันนะฮะ นี้ยังมาไม่ครบนะฮะอูใหญ่ เจริญไทยเจริญยังมาไม่ครบครับ เดี๋ยวช่องแป๋ม สตอรี่ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปรอรับชมคลิปต่อไปนะครับ ทีมงานต่อไปกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับ รถตีดินไทยเจริญกำลังมานะครับ
รถตีดินไม่ทัน
อ๋อตีดินไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่ทำไม่ทัน
เอารถเกี่ยวมา
ใช่รถตีดินต่อให้ลูกค้าไม่ทัน
อ๋อ
เทขึ้นกันใหม่ยังไม่เสร็จเลย
ครับครับ เอารถเกี่ยวมาอีกกี่คันครับ
อีกสองครับ
เอารถเกี่ยวมาอีก2คันนะฮะคุณผู้ชม ปากแข้งเอามาอีก2คัน เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับ